คนที่เกิดวันจันทร์โดยทั่วไปมักมีธรรมชาติอ่อนโยน รู้สึกไวต่อบรรยากาศรอบตัว และอารมณ์ของคนใกล้ชิด พวกเขามีความละเอียดอ่อนทั้งจิตใจ ช่างสังเกต และมักให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์กับคนรอบข้างมากกว่าสิ่งอื่น ใจของเขามักจะเปิดกว้าง มีความเห็นอกเห็นใจ เป็นผู้รับฟังที่ดี เหมาะกับบทบาทที่ต้องดูแลหรือให้คำปรึกษา ขณะเดียวกันก็มีความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการสูง ชอบความสวยงามและความสงบ จึงมักชอบกิจกรรมที่ทำให้จิตใจสงบ เช่น ฟังเพลง อ่านหนังสือ วาดรูป หรือทำงานฝีมือ ในสังคมมักเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่ชอบการปะทะหรือการโต้เถียงเสียงดัง แต่ถ้ารู้สึกไม่มั่นคงหรือถูกละเลย ก็อาจเก็บอารมณ์และเป็นคนหม่นเหงาได้ บางครั้งดูอารมณ์เปลี่ยนแปลงได้บ่อย เพราะหัวใจถูกกระทบง่าย จึงต้องการความมั่นคงทางใจ และการยืนยันความรักจากคนใกล้ชิด ด้านนิสัยลึกๆ จะเห็นว่าเป็นคนภักดี และยอมเสียสละเพื่อคนที่รัก มีความรับผิดชอบสูง มักจัดการเรื่องบ้านเรือนและความเป็นอยู่รอบตัวให้เรียบร้อย